โอ้
สนับสนุนโดยน้ำปลาแดกแม่บักหำ เอาสบายดีเนาะ
อ๋อสบายดี
พี่น้องเนาะเบิดสุผู้ทุกคนเนาะมื้อนี้ มาพบพอกับบ่าวเตียงบ้านนอก มื้อนี้ FC มาเยี่ยมมายามบ่าวเตียง
แม่นแหละ มาแต่พุ่นแหละ
เออ เออ
อันสวรรค์
มาแต่สวรรณเขตได้พี่น้องเอ้ย
มาอาสพรบ้านโนนแต่
อ่ามาแต่บ้านโนนแต่เพิ่นว่า เพิ่นว่าเห็นบ่าวเตียงกินแบบ
ติด โอ้
เพิ่นว่ามักคลิปบ่าวเตียงนี่เพิ่นว่าเพิ่นว่าอยากมาเยี่ยมมายาม
แม่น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  แม่นแหละ
แนะนำตัวเองดูชื่อจะได้
หา คอยซื้อ ซื้อแอดเนาะซื้อลิน
อ่า
ซื้อแท้ก็สมหัก
อ่า
หรือมีช่อง YouTube อยู่ แอดสตูดิโอเด้อติดตามได้
แน่เห็นบ่แล้วก็ฝากส่งของเราเลยเนาะพี่น้องเนาะ
อ่า
มาเอามาลงมือเลยบ่
ยังนี่กินยังนี่
มาเด้อ
มาเด้อเนาะ
กินมาเด้อก่อน
เออมาเด้อมามาพี่น้องมา
มาเด้อเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บนำกันนะพี่น้องเด้อ อ๋อเถอะ นี่กินแตะโดนละ
โอ้ แอดก็มีท่องมีช่องเนาะแอดเนาะ
เออ
เออพอดีเนาะฝากช่องกันหมอแอดเลยเนาะพี่น้องเนาะ
มาเด้อมาเด้อ
เอามีดดิ เบิ้งลองมันก่อน
อืม
คักจะได้พี่น้องเลยนี่เจียวปลาแดครับนี่ นี่ คักเข้มข้นในสูตรสูตรบ่อเตียง สนับสนุนโดยน้ำปลาแดแม่ประคำพี่น้อง
โห
อืมสูตรใหม่เด้ ของแม่ประคำ
จะแซ่บแท้บางซื้อเนี่ย
มา ขออนุญาตเด้อเอาก่อนเลย
กินทุกมื้ออยู่เนี่ย
เลยนะบ่ได้กินเนี่ย
อ๋อ
อืมหากนมามื้อนี้แล้ว
อืม
มี
อืม
มีหลายแนวสองห้อง
อืม
มีกินแน่มี พาเที่ยวแน่
อืม
ฮ้องเพลงก็มี
อืม นี่พี่น้องเห็นบ่น้อง อ๋อโถ่
อืม
เต็มคำแล้วนะ
มีต้นประเดด้วยนี่
อืม
อืม
จ้างรถมาไก่พี่น้องเอ้ย เห็น YouTube ว่าบ่เต่งบ่เต่งมันเนาะว่ะ
อืม
กินแซ่บโอ้เลยมา จ้างรถมาโดยเฉพาะเลยเนี่ยมาหาเพิ่นโดยเฉพาะเลย อืม
หมูเด้อบ่ได้กินเนาะ
มาเด้ออ่อนครับพอดีกินเลย
อยู่บ้านเฮาบ่ได้มีเด้
อืม
อยู่พี่ได้มีเด้เนาะแม่นบ่บ่มีบ้านเฮาเนาะ
บ่มีมัน พี่น้องเด้อ
หากินยากเด้
โอ้แจ่ว
อืม
อ๋อโถ่
กุยให้พี่น้องเบิ่งแหน่
อืม อ๋อ คักคักคัก อืม มาคำใหญ่นะบังเด้อ
อืม
พี่น้องได้เห็นบ่ อ๋อโถ่ อืม
อืม ใครมักคลิปก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์เด้อ ให้กำลังใจบ่าวเตียงกับบ่าวแอดเพิ่นเนาะ
เดี๋ยว ซอมแอดกะเขาติดตามได้มีคลิป ให้ลงทุกมือเลย
อ่าบ่าวแอดเราก็ยังมีคลิปลงตลอดเนาะ
ต่อไป เดี๋ยวมีคลิปเดี๋ยวมีอัน ซื้อทองเด้อ ฟ้าในหน้าจอเลย เดี๋ยวขึ้นให้ ขึ้นในหน้าจอเลย
บรรยากาศตอนเที่ยงพี่น้อง คักได้กินตอนเที่ยงกินข้าวแล้วเรากินมักเดือตำแจ่วปลาแดกเนาะเบิ่ง อืม
เด้อ อืม โอ้สุดยอดเนาะ
อืม เพิ่งเลยบ่ได้กิน คลิปทำอิฐนี่เฮ็ดกินมักเดือเนาะ แล้วมี FC มา คลิปก้อนๆก็มี กินตำหุ่ง เปลี่ยนตลอดเลยพี่น้องเอ้ยมักมักแบบใดแหละบอกบ่เตียงเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์มาโลด บ่เตียงสิจัดให้ดอก
อืม
ว่ามักอยากเบิ่งแบบใดอะนะ โอ้ มิ่งอยู่เนาะ
อืม
เผ็ดอยู่เนาะ
อ๋อบรรยากาศข้างหลังเนาะ
อืม
วิวดีเว้ย
บรรยากาศ อยู่ป่าพี่ละ
เสียงนกฮ้อง อ๋อ
จัดนักจัดนักเขานี่ โอ้ยลึก ตอนประเดะพี่น้องเลย อืม
โอ้บ่เตงกินแซ่บบ่เตงเนาะ
อืม
อ๋อ
กินดี
อืมกินดีอยู่ดีก็เตงไง
กินดีอยู่ดีพี่น้องเลย จะแม่นคัก เห็นหน้าเบ้าเตียงที่ไรมีแต่กินตลอด ต้อนรับ FC ได้มั้ยเนี่ย เอาเต็มที่พี่น้องเลย
โอ้ขอบใจขอบใจ
อืม
เพิ่นฮู้ว่า FC มาหาโอ้เพิ่นจัดให้เพิ่น
อืมจัดหนักเลยหมดเดิม
จัด จัดให้เลย
หน่วยง่ายง่าย
น่ะ
ทำจะกิน
อ๋อเธออ่อนคักเนี่ย
อืม
มา มาคำใหญ่อีกว่านะ เดี๋ยวพี่น้องเด้อนี่อ๋อโธ่ อืม
มีเสียงนกฮ้องอยู่พี่น้องเลยธรรมชาติ
โอ้
เสียงนกฮอนนกยังฮ้องอยู่ได้
บรรยากาศดีเนาะ
บรรยากาศดี
อืม
ตอนเที่ยง บ่หนาวไปได้เดี๋ยวนี้ วิทย์ละช่วงหนาวฮะ กายช่วงหนาวไปละ โอ้คักเลย อืม
โอ้
อืม
กินแซ่บโรเตียงนะ
อืม
อืม
อย่าลืมเนาะพี่น้องเนาะไพ่มักคลิปนี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจบ่าวเตียงเด้อพี่น้องเด้อกับบ่าวแอดเนาะ
นะ
เพิ่นมาเยี่ยมยามบ่าวเตียงมื้อนี้เนาะ
มาแหละ
ถือว่าสุดยอดแล้วมื้อนี้ กินมักเด้อพี่น้องเอ้ย เอาขอขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
เอา
ขอขอบใจ FC หลายเนาะหมดทุกคนเนาะ
อืม
อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ